สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผมวันนี้ part นี้เราจะไปสำรวจ map ใหม่กันนะครับ จาก part ที่แล้ว เราไม่ได้ไปนะครับ part นี้เราจะไปสำรวจ map ใหม่ไปกันเลยผมเตรียมตัวไว้หมดแล้วนะครับก็เล่นต่อเลยแหละแต่ว่าตัดเป็น part นะครับ part part ที่แล้วเราจะทำ generator นะครับโอ้เอ้า พัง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 เละเทะ โอเค นะครับไปไปกันเลย หมอกหมอกนี้หมอกไหนใช่หมอก หรือควัน โอเคไปครับผม เออมันมีให้ไปช่วยคมสันเนี่ยเจสันคมสันนั่นแหละ แต่ผมไม่ไปช่วยนะครับเพราะว่าเอ่อ โอ๊ยนี่ไง what the fuck what the fuck โอเค เรายังไม่ไปช่วยนะครับเพราะว่าเราอยากอยู่กันกับภรรยาสองคนเออเออโอเค ไปฮะตรงนี้มันมีโจรด้วยนะครับ เราก็ไปถึงตรงนี้แล้วเราจะเลี้ยวขวา มันเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวขวาโอเค ไปครับ ไป เราจะไปดูแมปใหม่ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่มันฝั่งโน้นมันเหมือนไม่มีรถนะเท่าที่ผมดูมายังไม่มีรถ เออ โอเคเอาแมปโหลดไม่ทัน โอเคครับไป เราต้องใช้ลูกซองในการอยู่รอดเพราะว่าข้างในมันอันตราย โอเคครับผม มืดตื้อๆเลย บรรยากาศน่ากลัวครับ ต้องมีซอมบี้อยู่ข้างหน้า แน่นอน เอ๊ะผมไม่เข้าใจว่าหลักการของการฮิวเขาอะมันเป็นอะไรยังไงเพราะว่า เอ่อเช็คดูแล้วมัน มันจะเต็มแล้วแต่มันกลับมา มีบาดแผลครับ ใครพอรู้บ้างไหมครับ ปกติมันจะไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ตรงนี้มันไปได้นะครับ ไป ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตอนนี้ วิ่งไปเลยแล้วกัน ซอมบี้ซอมบี้พวกติดเชื้อ ไม่มีอะไร นี่น้ำตาลน้ำตาลมาไว้ทำอะไรครับมีใครรู้บ้างครับ ฮู้ฮู้ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงผมอุ้ยอุ้ยโดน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 ด้วยโดนด้วยโดนด้วยไม่โดนหรอกนี่หลบแบบดิจิตอล ตกใจหมด ไม่โดนแล้ว เอ้ยเอ้ยมันโหลดมันโหลด แป๊บหนึ่งคิดว่ามันโหลดซอมบี้แน่นอน มันต้องมีอ่ะ ที่ที่ได้ยินเสียงพวกนี้มันตกใจ โอเค มันยิงผมไม่โดนหรอก จริง นี่ไง ตกใจหมดเลย โอ้ไม่มีครับผม รอบนี้ไม่มี รอบนี้ไม่มีเราไม่เจอ หรือเธอไม่มา ไป ไปกันต่อ ไปครับ อืม ข้างหน้ามันต้องมีคน ใช่ไหม จะมีโจรอยู่ข้างหน้านะครับ อันตรายมาก ไม่มีแล้ว ผมมาช่วยลาเชลตรงนี้แหละ เพราะผมเล่นไปก่อนแล้วนะครับ แต่คิดว่าโจรน่าจะไม่เกิดแล้วนะครับ โดนผม เดสมอลเล่ไปแล้ว ไม่น่ามีแล้วมั้งครับ ไป ไปทางนี้กันดีกว่า นี่คือแผนที่ใหม่ ไม่มีแล้วนะครับ โอเค ไปดีกว่าครับ ถ้ามันจะยิงเรามันยิงผมตายไปแล้ว โอเค นี่แผนที่ใหม่ แมปใหม่ครับผม เป็นแผนที่ใหม่นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ไป ไปกันต่อครับ ค่อยๆวิ่งไป เอ่อ ผีมันจะโหดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ่ะ ตอน ตอนนี้ร่างกายผมหิว หิวละ หิวละ เดี๋ยวต้องนอน เอ่อ ตอนนี้แผลเริ่มหายแล้วครับ ก็พันแผลอีกรอบหนึ่ง แป๊บ โอเค หิวแล้วฮะ เรามาถึงที่นี่แล้ว เป็นพื้นที่ป่าน อ้างว้างนะครับ เราจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็ขี้เกียจไปเก็บของนะครับผม ซึ่งมันขนแล้วก็ช้ามากนะครับ รถก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ในนี้ drop อะไรบ้าง เอ้ย drop ผ้า ผ้า drop เหล็ก เหล็ก ขวดน้ำ อืม น้ำโค้กเก็บไว้ อาหารกระป๋อง เก็บไม่ได้ด้วย อ่ะ อาหารกระป๋องอีกกระป๋องหนึ่ง โอเคครับ ไป เราจะคงเดินทางต่อนะครับ รอบนี้ผมอาจจะไม่ได้กลับมานะครับ เราจะเดินทางต่อเพราะว่าเสบียงเรามีเพียบแล้วครับ ภรรยาของเราอยู่ที่บ้านเฝ้าให้แล้วนะครับ ตกแมปปะเนี่ย จริงๆมันน่าจะเอารถมาได้นะ รูตรงนั้นมันเอารถมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางตัน อ่า อือหือ คุณตันซื้อไว้หมดเลยทางตัน ข้างหน้ามีเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เราจะนอนตรงนี้ไม่ได้นะครับผม ผมเซฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตาย ถ้าตายของตกนี่ร้องไห้เลยนะครับ ปืนเปินอะไรอยู่นี่หมดเลย sniper ผมหายแต่ผมจำได้ว่าผมเก็บแล้วนะ sniper ผมอะ ผมเก็บอยู่นะ เจอแต่ปั๊มน้ำมัน เขายังไม่น่าจะไม่น่าจะยังเอ้ย บ้าน มีบ้านด้วย โอ้โห เป็นหมู่บ้านครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมก็จะบอกอยู่แล้วว่าแบบ เขาไม่ได้สร้าง อ็อบเจกต์บ้านอะไรไว้หรือเปล่านะครับ เปิดไม่ได้ด้วย ข้างในเข้าไม่ได้ครับ กระจกทึบแบบนี้ เออ นี่ไง นี่ไง ตาย เออ ยิงเจ้าต้นไม้นี่ เอาดิวะ โอ้โอ้มัน เอาแก เอากูแก เอากูแก ไปดีกว่า ไปยุ่งกับมันเลย บ้านนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง แต่เราฆ่ามันได้นะ ไอ้ต้นนั้นอะเราฆ่ามันได้ครับ บ้านหลังนี้ โอ้โห แมวอะ ไม่ยุ่งแล้ว มีตัวนั้นอยู่ในบ้านด้วย รู้สึกจะมีอยู่ในบ้านแทบเยอะ เยอะมากอะ เยอะจริง เฮ้ย หลังนี้มีไหม โอ้ มีด้วย เออ เอ้ย มันยิงติด ยิงติด เออ นี่ ตายเรียบร้อย มีอีกเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ เออ ตายไปสิ เป็นแล้วหรอก เยอะ ผมอะมีเยอะ ตายปะ เออ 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 ตายไปซะ ตายยัง ยังไม่ตายด้วย โอ้ อ่างอาบน้ำเพียบเลย ไม่มีอะไรเลยครับ บ้าน โอ้โหมีทีวี ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ไป อย่าไป ไม่มีอะไรเลย ยังไม่เจออะไรเลย โอเคครับ ไปต่อกันดีกว่า ว่าเดี๋ยวไปไกลเกินอ่ะกลับบ้านไม่ได้ มันต้องมีบ้านนะให้อยู่ตรงนี้สิ ไม่มีบ้านเลยเหรอ ตรงโน้นมีอะไร ทุ่งยา ทุ่งนาโคตรกว้างแล้วไม่มีรถโอ้ไม่ไปแล้วกลับครับคุณผู้ชม กลับเถอะ จริง กลับดีกว่าครับ ผมกลับไปหาลูกหาเมียผมที่บ้านดีกว่าจริง สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกเธอลวงหลอกกันว่าไม่รักกลับเถอะจริง ไปกลับ วิ่งมึงก็ไป อันนี้วิ่งแล้วเหรออ๋อนี่วิ่งอ๋อ stamina หมด นอนสักแป๊บได้ไหม พักเอา stamina สักชั่วโมงหนึ่งปึ๊บ สิบเอ็ดโมง โอเค stamina เรา ฟื้นขึ้นมาแล้วครับไม่มีรถครับคุณผู้ชม ถ้าไม่มีรถเนี่ยผมไม่ไปละโคตรจะไกลเลย กลับบ้านเถอะ กลับบ้านครับ ที่รักเรารออยู่ กลับบ้านไปก่อนลูกก่อนเมียดีกว่าครับผม เราลืมไปว่าเรามีเจ้าโล่ ง้อ โอเค กลับไปกันต่อ อ่าสำหรับใครที่รอซีรีส์ Green Hell นะครับผมผมจะกลับไปเล่น Green Hell นะฮะเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็ เราจะมีสอนวิธีการ หาอาหารแบบเทพๆนะครับหากินได้ตลอดนะครับผม <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย <coughs> ขอไปครับ โอเคครับผมไปไปต่อ อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป เมื่อไหร่จะกลับบ้านเมื่อไหร่จะถึงบ้าน <coughs> โอเค มา นานเหลือเกิน นานเหลือเกินอ่ะวิ่งเนี่ยงานนานเหลือเกินเอ๊ะผมจำได้ว่าผมยังเก็บของที่นี่ยังไม่หมดนะ เอ๊ะผมไปช่วยราเชลตรงไหนตรงนี้นี่หว่าถูกแล้ว อืม ถือลูกซองเข้าไป ถือลูกซองเข้าไปมีถังน้ำมันอะไรเพียบเลยโอ้โห มีคนอยู่ปะเนี่ย ไม่มี อันนี้อะไรอุ้ย น้ำมันเก็บเก็บเก็บ โอเค ตอนไม่ไปถึงที่นู่นช้าก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมมีเปิดแล้ว เล็กๆน้อยๆก็เก็บไว้ครับเพราะว่าต้องใช้ในการ เอาใส่ generator ด้วยนะครับ สามสิบลิตร จะได้เก็บเก็บมาให้หมด หลังรถมีอะไรเก็บมาให้หมด จะกลับแล้วนะครับ ก็ต้องเก็บมาให้หมด crowbar เออผมเอา crowbar มานี่หว่า มันมีตู้อยู่สองสามตู้ที่เรางัดไม่ได้ด้วยมือตัวเองนะครับ นี่ไงอ๋อไม่ใช่ นี่ครับข้างใน มีอาหาร แล้วก็มีตู้อยู่แถวๆข้างบนเนี่ยมันงัดไม่ได้ เพราะวันนั้นผมไม่ได้เอา แฉลงมานะครับเดี๋ยวลองเอาแฉลงขึ้นไปงัดดู ผมอยากจะบอกทุกท่านอ้าวนี่ไง โอ้ยมันบั๊กเหรอ มันบั๊กครับคุณผู้ชม <laughs> มันบั๊กครับคุณผู้ชมครับ มันบั๊กครับคุณผู้ชมครับผมก็ว่าทำไมโจรมันหายไปไหนหมด อ๋อไปกระจุกอยู่ตรงนั้นเอง โอเคไม่เป็นไร เรายังไม่ได้สไน ตายกันไปก็เยอะ อ่ะรูทรูทออนเลย อยู่ข้างหลังด้วยปะเนี่ย อู้ เจอรีวอลเวอร์ครับแม่สุดยอดจริง ตามหาตั้งนาน snipe ได้แล้ว ลูกซอง แตกหัก เอ่อแค่นี้จริงๆเหรอ มีแค่นี้จริงๆเหรอ โถก็ว่ามาทำไมมันอันนี้ไม่ได้ ไปอยู่ตรงนั้นกระจุกลุงเงี้ยปืนสาดทีเดียวตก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 ตายหมดเลย อะไรอะ อะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> ช่างเถอะช่างเถอะซาร่าอันนี้ไงหมวก โอเครูท รูทต่อไปเอ้ยผมถ้าผมจำไม่ผิดมันมีตู้ไม่ใช่เหรอวะเอ้ยที่ข้างล่างตรงนี้ปะ ใช่ไหมไม่ใช่ครับ เอ๊ะตู้ตรงไหนวะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย เอ๊ะตู้ตรงไหนวะ ที่มันงัดไม่ได้อะ ผมน่าจะลืม ลืมที่แหละโอเคไปไปดีกว่า ไปฮะกลับกันดีกว่าครับผม กลับบ้านเรา รักรออยู่ โอเค กลับบ้านเถอะครับ ไม่มีในหรอกแผนที่ใหม่ โคตรไกลจริงเอารถมาไม่ได้เราต้องเดินโอ้โหตายครับผมบอกเลยตายยังเขียดเดี๋ยว ห้าอ่านี่ไง อันเน่ อันเน่อันเน่ โอเคไป ไปครับผม กลับบ้านเราดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไรเลย โอ้โอ้กระตุกกระตุกโอ้โห มันโหลด object เยอะเยอะ frame rate ร่วงหรือสามสิบอ่ะ นี่ รีบกลับบ้านไปหน่อย กลับบ้านดีกว่า อันนี้เหรอเก็บ แต่หนึ่งลิตรก็เก็บ ปึ๊บ โอเค เก็บให้หมดครับรูทรูทไว้ก่อนเพราะว่า ของเรามีไม่ค่อยเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะครับแต่หลังจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ เพราะว่าเกมเริ่มตันๆแล้วนะครับ ฆ่าบงฆ่าบอสก็ฆ่าไปแล้ว แต่บอสตัวใหม่มาก็น่ากลัวอยู่ครับบอส ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยแต่ก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับถ้าฆ่ามันตายแล้วก็ หน้าจอเราจะขาวขาวหมดเลย นะครับแต่ตรงอื่นนะส่วนอื่นในส่วนอื่นผมยังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวเราจะลองไปส่วนอื่นดูครับขวา ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปมันจะไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับขึ้นเขาไปเรื่อยๆแต่ว่า ไม่น่ามีอะไรเอ้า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  ไม่น่ามีอะไรครับแม่ นี่ครับมันปิดทางไว้ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือโรงงานเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย นี่มันหมู่บ้าน เอ้า เดี๋ยวนะใครยืนอยู่นั้น มีโจรด้วยครับคุณผู้ชม มีหมู่บ้านนะครับผมคิดว่าของน่าจะเยอะอยู่แหละแต่ว่ามันเสี่ยงนะ โอ้โหโจร เดินรอบเลยคุณผู้ชมครับกลับดีกว่า กลับไปบ้านเราก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาครับผม รอบหน้าเราจะมาใหม่ รอบหน้าเราจะมาใหม่โอเค ไปกลับบ้านเรา แฟนเรารออยู่ที่บ้านนะครับ ไปครับผม อย่าไปอย่าไป เมื่อไหร่จะถึงบ้านสักที ถึงตรงนี้แล้วก็ต้องเลี้ยวขวา เออเออโอ้โหดิฟดิฟดิฟแหมดิฟเข้ามาข้างในเลย ไปฮะ รีบกลับบ้านกันดีกว่า เมื่อไหร่จะถึง เงียบกริบเงียบกริบ ไม่ค่อยอยากบวกกับโจรเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับไม่มีอะไรให้ให้หน้าให้หน้าไปบวกกับโจร เพราะว่า ไม่เพราะว่าอะไรหรอกเพราะเปลืองนะครับ หมู่บ้านทางขวาก็ไปหาของมาแล้วนะมีอะไรไม่ค่อยเยอะ นะครับเดี๋ยวรอทางผู้พัฒนาอัปเดตมาดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปสานต่อ Green Hell กันดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า Green Hell เนี่ย มันยังมีอะไรให้ทำอยู่นะครับ ผมยัง ไม่ได้หา Easter egg นะครับจริงๆมันมี Easter egg ของ Green Hell อยู่นะครับผม เออโอเคจะถึงแล้วนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ บ้านอยู่ทางขวามือ โอเคนะครับผม ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โหโหกระตุกกระตุกโอ้โห frame rate ร่วง object เยอะเกิน สวัสดี ทุกท่านสวัสดีจ้ะที่รักมันชอบไปยืนอยู่หลังบ้านใช่ไหม นี่รู้นะรู้นะเนี่ยรู้นะเนี่ยว่าทำอะไรเนี่ย ฮะ เอาโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมผมว่าไม่น่ามีอะไร เอาเป็นว่า part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม